แท็บ member ของเราในเดือนนี้นะผมขอบคุณคุณศาสีนิพา คุณสุทธิพงศ์คุณอนาวิน คุณ Resident Evil คุณไมค์คุณสกายเลตคุณปกป้อง คุณ How to Fighter คุณสายฟรี วี แปด คุณนักแชท .jpg มากครับ ที่สนับสนุนเราเดือนนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ VFT by TRAP Channel ครับผมนะ และในคลิป Vanguard Zero นี้กลับมากันอีกแล้ว เมื่อวาน เมื่อวาน เมื่อวันก่อน เมื่อวันก่อนเรารีวิว Clan Event Duo Clan Event ไปแล้ว Double Clan Event เมื่อวานเมื่อวานนี้นะครับเรารีวิว clan ของ Spy Butter วันนี้เราจะมีรีวิว clan ของ Murakumo ครับ ซึ่งถามว่าทำไมถึงเอา Murakumo ไว้หลังคือของแม่งน้อยมากเว้ยแล้วก็มันแทบจะใช้ลูกเล่นเดิมเลยนะครับ เราเลยขอโยน Murakumo ไว้หลังแทน โอเค มาครับ Murakumo ครับผมสำหรับวันนี้ ตัว Murakumo นะครับออก Legion มาจริงๆอ่ะ Murakumo แม่งออกมาน้อยมากแม่งออกมาแค่สองใบเว้ยคู่ Legion มันแค่นั้นเองนะครับโดยที่อ่าใครอยากเล่น Murakumo เนี่ย recommend ไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่ามึงหาของเก่าเยอะมาก นะครับ recommend ไว้เลยนะเพราะว่าทั้งตัว deck เองของใหม่มีแค่สองใบครับมันแทบจะเล่นไม่ได้เลยแล้วตัว deck มันอะโอเคแหละในที่เราจัดมาเนี่ยมันใช้ triple rare ถือว่าน้อย ถ้าเล่นจริงๆก็คือใช้ craft สี่ใบนะครับแล้วก็แลกสี่ใบนะซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ไม่ค่อยดีต่อใจเท่าไหร่แหละนะครับแต่สำหรับผู้เล่นเก่าๆที่มีมาอยู่แล้วก็โอเคนะครับไม่ได้เสียหายแต่หลักๆก็จัดมาประมาณนี้ครับโดยหลักๆเราจะจัดเป็น main ของ สายไอ้นี่นะครับสายของมังกัสึนะครับก็จะแน่นอนครับพอเราบอกสายมังกัสึก็จะเป็นเกรดศูนย์ หนึ่ง สอง สามไล่มาเลยเพราะว่าสายมังกัสึเองภาษีค่อนข้างดีนะครับดีกว่าตัว break ride ด้วยซ้ำนะเวลา ride ทับปุ๊บเปิดเจ็ดพอเกรดสอง ride ทับเกรดหนึ่ง call เกรดสอง สองใบนะครับนะลงช่อง rear guard จบ turn ใบหนึ่งถูกรีมูฟทิ้งใบหนึ่งดีดกลับขึ้นมือให้เราด้วยพอ ride เกรดสามทับนะครับก็ยังใช้ step เดิมคือมันได้ทั้งมือได้ทั้งตัวไงแม่งเลยคุ้มนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้อ่ะมาดูกันส่วนประกอบอื่นๆของ deck กันก่อนแล้วกันนะครับก็จะมีเกรดหนึ่งครับตัวนี้อ่า soul blast หนึ่งย้ายช่องไปตัวย้ายไปตัวเองในช่องว่างได้ซึ่งไอตัวเนี้ยโอเค หนึ่งเลยไว้ถมหลุมไม่ได้คิดมากสองเลยคือแม่ง boost เจ็ดพันครับจริงๆแม่งไม่มีแทบไม่มีตัว boost อะไรที่ดีๆเลยแม่งมีแต่ boost หกพัน หกพันซะเยอะนะครับก็เลยใส่ตัวนี้มาเลยต่อมา พี จี นะครับ พี จี น่าจะมี art เดียวมั้งถ้าจะไม่ผิดแล้วก็จะมีอ่านก้างเกรดหนึ่งแล้วก็กงล้อผีครับกงล้อผีนี่ใช้เวลาจวนตัวจริงๆถ้าไม่จวนตัวเราจะไม่ใช้กงล้อผีนะครับนะก็ติด deck เอาไว้อะครับเผื่อได้ใช้แค่นั้นเองเกรดสองก็จะเป็นคู่ตัว mate ของ Legion นะครับเมื่อลงมาถ้าแวนเนี่ยครับ Legion soul blast หนึ่ง call การ์ดที่ชื่ออ่าเลือก rear guard ใบอื่นนะครับอ่ามันบอกว่า same name rear guard จากใน deck เนี่ยใบอื่นที่ไม่ใช่ตัวมันเองเนี่ยลงช่อง rear guard จบ turn เอากลับเข้า deck จริงๆเทคแม่งเหมือนกงล้อผีเลยแต่แค่ว่ามันต้องรอ Legion ก่อนแล้วเป็นเกรดสองแค่นั้นเองตัวตีฮิตหงาย dam ครับเผื่อต้องใช้ dam เยอะแต่ถามว่า deck ใช้ dam เยอะไหมค่อนข้างใช้ dam อยู่นะแล้วก็จะเป็นร่างสองของมังกัสึครับแล้วก็สุดท้ายจะเหลือที่ว่างตัวหนึ่งพอดีเราใส่ตัวยืนหมื่นไปนะครับไม่รู้จะใส่อะไร มาที่เกรดสามครับ เกรดสามก็จะเป็นคู่ Legion ครับ คู่ Legion เองนะก็ Legion กับตัวเมื่อกี้นะครับ แล้วมี text ในช่อง van once per turn ถ้ามันเข้าสู่สภาพ Legion นะครับ counter blast หนึ่ง หาตัวมันเองและตัวเกรดสองเนี่ยหรือตัว mate มันเนี่ยนะครับจากใน deck นะครับโดยตัวมันเองที่ call มาจะได้รับเอฟเฟกในการ boost และตัวเกรดสองนะครับอาจจะได้รับการโจมตีจากแถวหลังได้นะครับเมื่อจบ turn ทั้ง สอง ใบนั้นจะถูกนำกลับเข้าไปใน deck ซึ่งใน deck เราต้องมี สอง ใบนั้นอยู่นะถึงจะใช้ได้ไม่ได้ปั๊มลอยนะครับไอเทคเนี้ยก็ค่อนข้างดีก็คือมันก๊อปมาก็จริงแต่อย่างน้อยก็ตีจากหลังหรือว่า boost ได้นั่นเองนะครับอ่ะแล้วต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ตัวนี้จริงๆเอามาวนได้ครับนิดหน่อยนะครับก็มี text เมื่อโจมตี hit vanguard เอามันกลับเข้าใต้ deck แล้วก็จั่วหนึ่งแค่นั้นเองเผื่อมันขึ้นมาตอนต้นเกมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับเอามาใส่เป็น heal ไว้วนของได้นิดๆหน่อยๆต่อมามากัสสึครับมากัสสึก็รู้อยู่แล้วแหละนะครับต่อเกตเอยทำ wave ได้นะครับแล้วก็ ก๊อปตัวออกมาตีได้ตัวที่ก๊อปออกมาก็มีความสามารถในการ boost ได้นั่นเองนะครับสุดท้ายสล็อตเหลือครับไม่รู้ใส่อะไรดีใส่ซันบาคุครับเพราะว่ายุค Legion เนี่ยเขาชอบ ride ใหม่กันบ่อยนะครับถ้าเขา ride ใหม่แล้วเรามี deck ซันบาคุอย่างเงี้ยเขาก็ต้องทิ้งมือให้เราให้ให้เรียกว่าเขาต้องทิ้งมือเพื่อเอามา ride ถามว่ามันอาจจะเป็นผลดีที่ว่าเขาทิ้งปุ๊บแล้วหลุมเต็มมาเป็น Legion เนี่ยแต่ยังไงเขาก็ต้องหาวิธีการที่ต้องทำให้หลุมเต็มอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในบางช็อตที่เขาอยาก ride จริงๆแล้วมือเขาน้อยจริงๆเนี่ยเขาก็ต้องทิ้งให้เราอีกอยู่ดีนะครับนะมันก็ยังไงก็เสียทั้งขึ้นทั้งล่องอยู่ดีครับถ้ามีซันบาคุนะครับนะยังไงก็ติดไว้ใบหนึ่ง trigger ครับเป็นดอเก้า heal สี่เหมือนเดิมวิธีการเล่นครับ เล่นมังกาสึเป็นหลักมาก่อนขึ้นหนึ่ง สอง สามไปเลยนะครับหลังจากนั้น ถ้าคุณจะเล่นมังกาสึคุณก็เล่นแต่จริงๆอ่ะมันสามารถเล่นมังกาสึได้เลยตั้งแต่ต้นเกมเลยนะครับนะและทีนี้พอเล่นมังกาสึไปเรื่อยๆปุ๊บอ่าด้วยความที่ว่าถ้าสมมติว่าอ่าการ์ดมันหลุดออกมาเยอะมากๆอย่างเงี้ยนะตามภาษาของอ่า Murakumo นะครับในช่วงปลายปลายเกมค่อยกลับไปเล่น Legion ต้นเกมเนี่ยเล่นมังกาสึไปเลยครับเล่นเหมือนเดิมเลยปลายเกมค่อยกลับไปเล่น Legion นะครับประกาศ Legion นะครับเขาสองงอกตัวออกมาช่วยเล่นนะครับแค่นั้นเองวิธีการเล่นมันคือแค่นี้ครับมันคือแค่นี้จริงๆจะบอกว่าลงมาปุ๊บก๊อปอ่าลงมาสมมติว่าใช้ text Legion ใช่ไหมใช้ text Legion เสร็จปุ๊บออกมาสองตัวงอกมาสองตัวอะไรอย่างเงี้ยและถ้าสมมติว่าในสนามเรามีตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ยเราก็สามารถใช้เทคเกรดสองเอาไปงอกอีกตัวไปงอกตัวอื่นอะออกมาได้แป๊บเดียวมันก็จะเต็มสนามเลยนะพอมันเต็มสนามแต่ปุ๊บมันก็ตีไปได้ซึ่งเวลาโจมตีเนี่ย เราก็สามารถเอาตัวเกรดสองเนี่ยอ่าตัวเกรดสามมันถูก boost ได้ใช่ไหมอาจจะไว้ตำแหน่งหนึ่งเลยและตัวเกรดสองเนี่ย นะครับก็ไว้อีกข้างหนึ่งเพราะมันตีจากหลังได้ก็เอาตัวเกรดสองตีตัดเสพไปก็เกรดสองยืนขี่คอเกรดสองเลยครับตีตัดเสพตัดเสพเกรดสามอ่าอีกข้างหนึ่งที่เป็นเกรดสองยืนข้างหน้าและเกรดสาม boost อยู่ข้างหลังตี van ไปก็ได้แล้ว van ตีตัวสุดท้ายที่อยู่ในภาพ Legion ก็ได้เช่นกันนะครับจบ turn อาจจะหายไปสักสองตัวอะไรอย่างเงี้ยสองสามตัวก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับนั่นก็จะสามารถเล่นใน position นี้ได้แล้วก็ไอตัวเกรดหนึ่งเนี่ยที่เรามาเนี่ยบางทีเราอาจจะต้อง boost ข้างหลัง rear พอ boost หลัง rear เสร็จปุ๊บเราต้องการเฮ้ยไอเนี่ยมันอยากเราอยากย้ายตัวนี้มาอยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะ move มัน เพื่อย้ายช่องมาอยู่หลัง van หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะครับและตัวนี้มันค่อนข้างจะแบบใช้ง่ายนิดนึงต่อ boost นู่น boost นี่ได้ ในการ์ดจริงอ่ะมันดูแทบไม่ได้ใช้หรอกแต่พอมาเล่นเล่นใน Zero จริงๆเนี่ยใน Zero เองมันแบบเออยังพอแบบสวิตช์ของมันสวิตช์ไปสวิตช์มาเพื่อจะให้ได้ใช้ได้ หรือว่าบางทีเรายังสวิตช์หนีหลบอย่างคังเอโร่อ่ะพวก perdition ได้ แล้วก็อย่างน้อยก็คือถมหลุมให้เต็มได้ครับ เพื่อใช้กับการ Legion สมมติว่า Legion ขึ้นต้นเกมจะเล่นต้นเกมเลยก็ใช้ได้นั่นเองนะประมาณนี้ครับสำหรับ deck นี้จริงๆมันไม่ได้มีอะไรใหม่เลยแหละ มันก็แค่จะเหมือน deck เดิมเลยนะครับนะก็ประมาณนี้ครับผมถ้าชอบกดไลค์ตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่างๆทางช่องเรานะครับผมนะอยากสนับสนุนเราเพียงเดือนสิบห้าบาท สามารถสมัครเป็น Trap Member ได้ครับผมฝากร้านด้วยนะครับ TRAP Shop ลิงก์ description ข้างล่างเลยสุดท้ายนี้ฝากแฟนเพจเราด้วยครับ VFT by TRAP Channel ไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าผมสวัสดีครับ